เดี๋ยววันนี้เราจะไปเรียนหนังสือกันนะฮะ เรียนติดเทป สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พาไปดูการเรียนนะ ไปเรียนติดเทป taping มันคืออะไร เดี๋ยวไปดูกันวันนี้วันฟ้าครึ้มนะฮะ
ถือว่าเขาเป็นการออกแบบที่เรียกว่ากระจายความเสี่ยงในธุรกิจตัวเองได้ดี อ่า แต่
ไม่ได้พูดถึงอีกอีกยี่ห้อเยอะแยะเลยนะครับ ปัจจุบันเทปทุกยี่ห้อบนโลกนี้ ก็อาศัยทฤษฎีของแกนะครับนะครับ เดี๋ยว อีกสักแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะ run class นะครับ โอเคครับงั้นก่อน run class ผมขออนุญาตเล็กๆน้อยๆนะครับ ขออยากให้ทุกท่านแนะนำตัวเองแค่แค่ชื่อเล่นนะครับ ดูดีที่สุด กว่าเทปยี่ห้ออื่นเทปรุ่นอื่นนะครับ โอเคครับนี่สไลด์แรกยังอยู่ในเรื่องของการ
สวัสดีครับ วิดีโอป่ะพี่
เรียนเรื่องของเทปเรื่องของคุณสมบัติของเขาอยู่นะครับ
สวัสดีครับผมสาครับนี่
เทปปัจจุบันมีกี่รุ่นครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากผม
อยู่ ช่อง
อยากจะขมวดให้เห็นว่า
Runner Journey ครับ
มาทำอะไร
ถ้าคุณมาเรียนทฤษฎีการติดเทปแล้วเนี่ยเทปที่คุณจะเลือกใช้ปัจจุบันที่เป็นของดรเอนโซคาเซ่ครับ
ไม่รู้เลยครับเพิ่งมาถึง มาฝึกติดเทปครับพี่
มันเป็นรุ่นที่ค่อนข้างจะ
สุดยอดเลย
target กลุ่มเฉพาะมาก ทางเมืองไทยก็เลยไม่ได้รับเข้ามาขายนะครับ
เหมือน GoPro
แต่ผมว่าแค่นี้เพียงพอมากนะครับอ่าแล้วจุดเด่นของเขาคืออะไรนะครับ จุดเด่นของเขาคืออะไรครับ วิธีการเปิดเทปนะ หมายถึงว่าถ้าคุณมีเทปอยู่เนี่ย คุณจะเปิดยังไงนะครับสะบัดสะบัดอย่างเงี้ยเนี่ยเพราะเราส่วนเนี้ย
สุดแรงเทป
เป็นลายๆไหม เป็นลายๆนะเป็นลายๆใช่ไหมครับอ่านะครับ
ดึงให้สุดแรงเทป
ดึงให้สุดแรงเทปนะครับ อันนี้คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะลองหดครับหดหดหดเอาใหม่
หด หด
ถ้าโจทย์มันยากขึ้นแล้วครับ ทุกคนลองเป็นดึง หนึ่งร้อย แล้วฝึกดึง ห้าสิบทีครับ
เฮ้ย
ยากขึ้นนะครับ ดึง หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย
หดลงมา ห้าสิบ แล้วก็สุดแล้วก็ลบเหลี่ยมนะครับ ลบเหลี่ยม
ยืดพี่ต้องดึงอย่างเงี้ยมา
เรียงก็
ยี่ห้า
พอติดเสร็จปุ๊บพี่ก็ activate กาวให้ร้อนให้หมดใช่ไหม โอเคถูให้หมดนะครับ อันนี้ถ้าเราสนิทกันเราก็จะตกใจ แล้วก็พี่จ๋าก็ลองยิ้มดูเดียว มันมันต้องมี conversion หรือรอยหยักเกิดขึ้น แปลว่าน้ำหนักมือยี่สิบห้าเราค่อนข้างดีนะครับ น้ำหนักมือเราน้อย ต้องถูเทปก่อนครับ ต้องรับต้องถูเทปให้ร้อนก่อน ต้องถูเทปให้ร้อนก่อน
โอ้มีลายนี่ด้วยอ่ะ
ต้องอย่าลืม concept นะครับ พอ
โ
ได้พี่
ติดเสร็จปุ๊บถูเทปให้ร้อน
ห
มีแมวด้วยนะพี่
ก่อน
มีแมว
ไม่เกี่ยวกับการติดเทปแล้ว
โอเคถ้าถ้าเป็น workshop ที่หนึ่งทำไมมีแรง recoil แล้วนี่ใครติด
ตั้งใจเรียนมากเลยครับตอนนี้
ใครติดนะเออโอเค
เทคนิคแรกครับ
บ่นอะไรครับ
ทุกคนดูนะครับดูนะครับ
Space
อ่าทุกคนดูครับเทคนิค space ติดอย่างไรนะครับเทคนิค space เนี่ยเป็นเทคนิคที่
เป็นไงพี่หนุ่มมาถูกมาถูกคลาสไหมครับวันนี้
เดี๋ยวเรามาดู
ติดง่ายมากครับ และมักเป็นเทคนิคที่นำไป combine หรือไปร่วมกับเทคนิคอื่นๆเอางี้ก่อนนะเดี๋ยวผมค่อยๆสอนลึกขึ้นนะ เทคนิคที่คุณติดอันเนี้ยเป็นเทคนิคที่ผมจะสอนเป็นข้อต่อไปจากเทคนิค space นะครับ ติดอีกส่วนหนึ่งนะครับ เทปแบบพลาสเตอร์ยาทวนไปเรื่อยๆครับ ดึงเปิด pelvic zone ดึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ติดเทปอีกด้านหนึ่งของ patella ด้วยเทคนิคนี้เราก็เรียกว่า space technique นะครับ อันนี้คือเรียกว่าการติด space technique ครับอ่ะต้องการลองดึงครับ เพราะฉะนั้น recheck ง่ายๆครับ เมื่อคุณติดเพื่อนคุณเสร็จต้องเกิดอะไรครับ
โยน
โยนนะครับ
โยน
เรื่อง
หัวเข่ากลับหลังส่วนล่างครับดึงครับ
ไงพี่
รู้เรื่องไหมครับ
ทันทันครับทัน
ทีมงานอาหารเบรก
ตรงเอ็นนี่เราต้อง
แล้วก็ค้างไว้แล้วก็อ่าอันนี้อาจจะไม่ได้เห็น
พังคอ
อ่าใช่ใช่ อ่าแล้วก็อ่าที่
แล้วก็สูตร
เอ็น
ศูนย์หัวกับหาง
เอ้ยผิด
ใช่ ใช่ ศูนย์หัวกับหาง
ตอนนี้ออกก่อน
อ่าโอเคถูก
ทับนิดหนึ่ง
ทับได้ทับโอเค
ทับนิดหนึ่ง
ทับทับครึ่งหนึ่งของเทป
เราสลับ
ถ้าติดต้องงอ
โอเคได้
ตัดเทปลบเหลี่ยมนะครับ
โอเคครับ
ดึงกึ่งกลางเทปปวดตรงไหนติดตรงนั้นนะครับ ติดตรงหัวเข่านิยมมากๆในกลุ่มนักวิ่งนะครับ
ตัดได้แล้วเหรอ
ดี
หมายความว่าคุณไม่สามารถเช็ดแอลกอฮอล์ติดแล้วลงซ้อมได้เลยนะครับ
อ๋อ
เทปก็จะหลุดง่ายครับ
ตีสี่
อ่าคำถามก็คือมีเยอะมากเลยแอลกอฮอล์คือพี่ไม่ชิมก่อน
สบายเนาะ
นี่นะครับ
ออกมาจนถึงแบบ
ใช้ดีมากเลยครับ
ถึงถึงตรง จะถึงแยกผังเมืองแล้วอะ แล้วก็กลับไปอ่ะ
โอ้ดูดิ
วันนี้มาทำอะไรกันครับเนี่ย
อ๋อ สวัสดีค่ะวันนี้มาเรียนติดเทปค่ะ
ทำอะไรครับ
เพื่อบำบัดกล้ามเนื้อ
เทป
เด็กเรียนครับ
อ่า
อ๋อ
ตัวอย่างเด็กเรียน
เออ
ของพี่หนุ่มสองข้างเลยเหรอคะพี่
เอ่อเรื้อรังนะเรื้อรัง
อ๋อเลยละ
เป็นเข่าเสื่อม
ไม่พี่หนุ่มแต่เพิ่งรู้เนี่ยแหละว่าเวลาติดเทปจะให้ดีต้องย่นเยอะๆย่น
เออเราก็คิดว่า
เออใช่
เยอะๆแบบนี้ เออแบบพี่หนุ่มนี่ย่นดีมากเลยค่ะ
เหรอ เออมันมันน่ามาจากเนื้อมันย่น
เราเราก็
เออไม่ใช่
เราก็กลัวมันย่นนะ
ไม่ใช่
เนื้อมันย่นอยู่แล้ว
มันเกิด recoil การขยุมกล้ามเนื้อขึ้นมา
อืม
ได้ประโยชน์มากเลยครับวันนี้ครับที่ได้มาในวันนี้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวครึ่งครึ่งบ่ายก็ใครอะไรเจ็บ shin splint hamstring อะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ มีหมดเลยครับข้อเท้า shin splint นะครับหัวเข่าต้นขา อ่าอ่าอะไรนะเอ็นร้อยหวาย
เก้าอาการเก้าอาการ
ยอดฮิต เก้าอาการเลยโดยเฉพาะนักวิ่งเนี่ยน่าจะประมาณสักห้าอันเนี่ยแหละสี่ห้าอันที่เจอกันบ่อยๆนะครับต่อไปก็คือสามารถหลังไมค์มาถามพี่หนุ่มได้เลยนะครับ
เดี๋ยว
ไม่ใช่ ไป
อ๋อ
M Live Shop ค่ะ
ไปที่ ไปที่ M Live Shop นะครับ
อ๋อโอเคถ้าอย่ามาถามกูกูไม่รู้เรื่องไม่ได้ตั้งใจเรียน โอเค
A ถูกต้องไหมเพราะแรง recoil แปลว่าแรงหดตัวกลับ อันนั้นติดจาก distal มา proximal อันนี้ให้คุณติดตรงข้ามติดจาก proximal มา distal ตอนติด proximal ให้นั่งในท่าปกติหรือยืดครับ ปกติลองต่อตามผมไปเรื่อยแล้วคุณจะติดได้เลยครับ
เสร็จแล้วเราก็ เราก็ยี่สิบห้าเนาะ ยี่สิบห้า นะ เออ แล้วก็ ชีวิตยูทูบเบอร์เนาะ ชีวิตยูทูบเบอร์โคตรเหนื่อย
เทคนิคที่ใช้บ่อยที่สุดแล้วนะครับคือเทคนิคที่ติดตัวตรงกันหรือเปล่า
ตอนนี้
อันนี้คือไหลไหลตึงใช่ป่ะ
ครับรู้สึกว่าข้างที่ตึงอยู่เนี่ยดีขึ้นทันทีเลย ทันตาเห็น
นี่นะ
ต่อไปเป็นข้างที่
อันนี้วีคข้างวีค
ข้างที่วีคนะครับ
เสร็จแล้วก็
เนี่ยผมยืดก่อน
อ่ะยืด
ยืดก่อน อันนี้ยืด
อันนี้ร้อยห้าสิบ
น้ำหนักมือให้จำ workshop ที่หนึ่งเมื่อกี้ไว้นะครับยังอยู่ในโซน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ น้ำหนักมือต้องน้อยๆนะครับ
ฝ่ายฝึกกล้องครับที่มี
คุณนี้ต้องลอง Performance Plus
โอ้ยโทษครับรอด
จริงๆมันจะมี
มีจังหวะที่รอดนะครับ
ทำไมมันต้องพากตลอดเวลาวะ อะ
เดี๋ยวผมรอดก่อนรอดก่อนนะผมพากไงผมเป็นยูทูบเบอร์ พี่พากพี่พากแบบพากเซอร์เกตอีก
ฮึบ
อ๋อ
ฮึบ ฮึบ อะไรเนี่ยโอ้
พี่หนุ่มเอียงตัวไว้ก่อนนะครับ
โอ้
ต่างกันไหมครับ
มันรู้สึกไม่ต่างกันเพราะว่า
เฮ้ยไม่ต่างอ่ะผมติดผิดว่ะทำไมวะโทษโทษโทษ
เพราะ ฮะ
ผมติดผิดผมต้องติดจากนี้ไหม
ติดจาก
ติดผิดผมติดผิด
ติดจากต้นไปปลายใช่ไหม
เป็นวิธีการเอาออกก่อนนะครับ remove เขี่ยก่อนนี่การ remove นะครับเพราะว่าเราติดผิดนะครับ เราโชว์การติดผิดนะครับ
อะไรวะ
เราก็ต้องโชว์การ remove
โอ้ย
เฮ้ยโทษพี่โทษ
เธอมากดพี่หนุ่มทำไม
โทษพี่โทษพี่โทษโทษผมไม่ได้แกล้งนะครับ
มันติดผิดมันไม่ตั้งใจเรียนอะ
ติดผิดติดผิด ย่นนิดหนึ่งพี่
โอเคได้แล้วได้แล้ว
ด้านนี้ย่นนิดหนึ่ง
โอเค อ่าลดอาการตึงของกล้ามเนื้อ hamstring คิดว่าเป็นเทคนิคที่เท่าไหร่ครับเอ้เทคนิคชื่ออะไรดีกว่า Overactive Overactive ติดจากไหนไปไหนครับ อย่าติดทับข้อพับมากเพราะมันเป็นจุดที่ มันจะเสียดสีแล้วมันจะรำคาญดึงแรงตึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ
เด็กหลังห้อง
เทคนิคที่เป็นลดตึงนะครับถ้านักกีฬาคนนั้นมีการตึงกล้ามเนื้ออยู่ติดไปเนี่ย
เด็กหลังห้อง ไม่ตั้งใจเรียน
ไม่มี
เดี๋ยวแม่
นักวิ่งใส่ถุงเท้ารองเท้าวิ่งทุกครั้งก็จะเหยียบ anchor ตลอดนะครับ ติดที่น่องก็ไม่ต้องกลัวหลุดนะครับอ่ะ ทำการ stretch นะครับ stretch ก็คือกระดกเข้าใต้เตียงตกปลายเท้าขึ้นครับ ตรงนี้ผมติด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผมติด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ ผมก็เปิดเทปออกนะครับ อันนี้ยังไม่ใช่โซน telluric zone นะครับ เป็นโซน anchor ของผม เพราะฉะนั้นหมายความว่า ตรงเนี้ยคือ anchor นะทันไหม anchor ผมใหญ่มากเลยนะครับ การหลุดเนาะตั้งแต่ส้นเท้าเลยขึ้นตรงนี้บางคนก็ถามว่าเฮ้ยพี่ถ้าผมติด anchor ตรงนี้ได้ไหมก็ได้นะครับ แต่อาจจะหลุดง่ายหน่อยเพราะมันมีการใส่ถุงเท้า ทันไหมครับ ถ้าเกิด anchor เริ่มตรงเนี้ย แล้วก็เป็น Y ตรงเนี้ยก็ได้นะครับ มีคนติดนะครับ แต่ว่าติดตรงนี้เพิ่มขึ้นมาอีก สองสาม บล็อกเนี่ยการหลุดได้ดีมากๆนะครับ ก็เลยนิยมว่าในมุมสปอร์ตเรามักติด anchor ตรงนี้เลย จากนั้นสำคัญแล้วครับ โซน telluric zone ของเรา ฉีกเทป stretch stretch นะครับ กระดกเข้าใต้เตียงนะครับ เพื่อ stretch น่อง จากนั้นดึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอบน่อง N ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ติด
สวัสดีครับ ผมศักดิ์ครับ วันนี้มาที่ตึกมาราธอนนะครับ บริษัทมาราธอนประเทศไทยจำกัดนะครับ มาเข้าคลาสนะครับ ฝึกการติดติดนี้เลยนะครับ เทปที่อยู่ตามขาทั้งหมดนะครับผมเป็นผ้าเทปเพื่อการบำบัดนะครับ kinesiotape สุดยอดมากเลยนะครับ ตัวนี้เราแน่นอนเลยนะครับ ได้ความรู้แล้วก็เทคนิคการติดที่ถูกต้องตามหลัก
ไอ ที บี นะครับ ปวดตรงบริเวณหัวเข่าด้านนอกมานะครับ วิธีการก็คือ เตรียมเทปครับ ค่อนข้างยาวนะครับ เทปนี้นักวิ่งเวลาเจอกันก็ติดเองน่าจะยากมาก ติดไม่ได้ เราต้องดูวิธีการติดแล้วติดให้ partner ให้คู่นะครับ เปิด anchor ออก พี่หนุ่ม stretch ครับผม stretch นะครับ อ่า ทิ้งลงมา พอมันตึงปุ๊บ ดึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ติด นะครับ อย่าให้นักวิ่งท่านไหนถ่ายรูปมาแล้วผมติดเห็นติดกางเกงแบบนี้นะครับ ผมจะแอบเอา certificate คืนนะผม แล้วก็ติดถ้าแบบติดแบบนี้ทันไหมครับ เทปที่หนึ่ง เทปที่หนึ่งนะครับ
ห้าสี่สามสอง
สวัสดีครับ
วันนี้จะทำอะไร
พี่หนุ่มจะปีนบันไดครับ
โอเค
<laughs> พี่หนุ่มจะปีนบันได เป็นบันไดลิงแบบไม่มีที่สิ้นสุด
มีเชือกรัด
อันนี้เป็น safety นะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนบอกบอกก่อน
อันนี้อยู่ที่
ตึกมาราธอน
ตึกมาราธอนนะครับ Gravity Lab ก็ไม่ใช่ ตัวนี้เป็น
Leader ครับ
ฟิตเนสอะไรนะ
Leader Performance ครับ and Wellness Leader Performance and Wellness ครับ
ฟีด feeder
โอเค มาลุยกัน ก็ใช้แมนนวล
ไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะครับ ปีนไปเลย
ตาลายว่ะ
พี่หนุ่มเร่งความเร็วครับพี่ เร็วอีกครับพี่ ข้าวกำลังสวยเลยครับ
คนเห็นอย่างเงี้ยมันเมื่อยนะใช้แกนกลางลำตัวเยอะมาก
โอ้
โอ้ย นี่ สะลองสะลองคอบอดี้นะ
อันนี้ยังไงฮะ
คอร์ส
ใช่ข้างครับหน้าได้ครับ เห็นนะครับ
เฮ้ยสนุกอะสนุก
อ๋อ ได้แล้วหน้านั่นแหละ เนี่ยครับใช่ครับ
ปีดได้ตามแรงเราเลย
ยากเหมือนกันนะครับ เมื่อเมื่อไม่ได้เลยนะครับเนี่ย จังหวะขาแขนมือได้ครับไป
มันต้องแบบ
นั่นแหละหาจังหวะตัวเองไปก่อนครับ
อันนี้ประโยชน์มันมันมีไว้สร้างไว้เพื่ออะไรอ่ะ
เป็น cardio ครับ แล้วก็พวกฝึกพวกต้นขาด้านหน้า พวกแขนนะครับแบบบริหารทางร่างกายครับ
มันไว้สำหรับพวกนักปีนเขาป่ะหรือว่าไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวครับ เป็นคนทั่วไปก็ได้ครับ มันลดแรงกระแทกได้ดีด้วยครับ พวกข้อต่อครับใช่ลดการบาดเจ็บ
ควอตเต็มๆเนาะ
ใช่ครับ
เราต้องเล่นตรงไหน ตรงขา
ไม่ขาครับ
ต้นขาด้านหน้า
ขาด้านหน้าครับ
ต้นขาด้านหน้า เอาเร็ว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 
เริ่มคล่องแล้วพี่
โอเค ใครสนใจมาได้ที่
Leader Performance and Wellness ครับ
โอเค อยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่ปิ่นเกล้าก่อนถึงสายใต้เก่าครับ
ชื่ออีกที
Leader Performance and Wellness ครับ
โอเค
เหนื่อยไหม นี่พี่นักเล่นกีฬาอะไรครับเนี่ย
ไม่ได้เล่น
อ๋อ
วิ่งครับ